สวัสดีค่ะ อยู่กันในช่วง GURU PIANO ตอนนี้เราจะมารีวิวเจ้า FP60X ซึ่งก็เป็นรุ่นที่อัปเกรดไปจาก 30X อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวนี้มันมีฟังก์ชันเพิ่มอะไรมาบ้าง เรามาเริ่มจากภายนอก ดีไซน์ข้างนอกนี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา แต่ว่าฟังก์ชันแน่นอนเขาก็ต้องอัดแน่นมาเพิ่มนะ ตัวนี้เรามีให้เลือกกันถึง 2 สี มีสีขาวตัวที่โชว์ตอนนี้ แล้วก็มีสีดำ คีย์ของตัวนี้เขาให้มาผิวสัมผัสเหมือนตัว 60X เลยก็คือผิวของคีย์ขาวเนี่ยจะเป็นคล้ายๆลายไม้ แล้วก็คีย์ดำจะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านปกตินะ ส่วนคีย์น้ำหนักของคีย์เนี่ยต้องบอกว่าจากที่ลองมาไม่ว่าจะเป็นรุ่น RD หรือจะเป็นตัวนี้นี่คือน้ำหนักเขาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ RD Series เลยซึ่งก็ค่อนข้างหนักมากทีเดียว ส่วนลำโพงตัวนี้ออกด้านบนอย่างเดียวเบลอเลย8คูณ12 เซน13 วัตต์นะ2ตัว เสียงดีแน่นอน ตัวนี้น้ำหนักเขาก็ไม่เบาเท่าไหร่ ถ้าเครื่องเปล่าๆเพียวๆเลยเนี่ยประมาณ 20 กิโล แต่ถ้าหากว่าติดตั้งขาตั้งที่เป็น pedal 3ทางเหมือน P225 ของ Yamaha เนี่ย อันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 30 โลทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูปุ่มทั้งหลายที่เป็นฟังก์ชันของตัวนี้ เริ่มจากตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นปุ่ม power แต่ว่าชอบในความที่เขาใส่ detail มาที่เป็นแสงสีฟ้าๆ เป็นวงเหมือนเป็น ring รอบๆปุ่มทำให้ดูสวยขึ้นนะ แล้วก็ volume เลื่อนเอา อันนี้ใช้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ตรงนี้ปรับ EQ หรือเป็น Equalizer นั่นเอง ก็คือมีทั้งย่านเสียงต่ำเสียงกลางและเสียงสูง เวลาเราเล่นเนี่ยมันทำให้เราแบบสามารถปรับแต่งเสียงจูนเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้น แทนที่ว่าต้องเชื่อมต่อกับแอป แล้วก็ปรับในแอปอีกทีหนึ่งอันนี้คือเราปรับผ่านตรงนี้ได้เลยแล้วก็ปุ่ม Ambient เนี่ยคือเราสามารถปรับเหมือนเลียนเสียงใน concert hall ก็ได้ เสียงก็จะกระหึ่มมากขึ้นค่ะ ถัดมาเรามาดูที่เสียงดีกว่าของตัวนี้ category ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยเขาให้มาประมาณ 300 กว่าเสียง ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะใช้หมดหรือเปล่านะ มีตั้งแต่เปียโน e เปียโนออแกนหรือมี string pad หรือมี synthesizer ก็มี อันนี้คือเลือกได้ตามใจเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอ LCD ส่วนปุ่มตรงนี้ก็คือเอาไว้เลือก category หรือเป็นแบบเลือกเมนูนั่นเอง เหมือนเป็นเมาส์เป็น cursor นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้เชื่อมได้แล้วก็มี tempo พวกเกี่ยวกับ metronome เกี่ยวกับจังหวะนั่นเองตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของไมโครโฟนตัวนี้เพิ่มเติมมาเขาเชื่อมต่อกับไมโครโฟนได้แล้ว เล่นเองร้องเองได้เลย เดี๋ยวเพิ่มเติมในส่วนของบลูทูธตัวนี้ต่อได้ทั้ง Audio และ MIDI เลย ส่วนช่องต่อ Headphone ตัวนี้จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ มีทั้งหัวเล็กและหัวใหญ่ อันนี้คือสะดวกกับการใช้งานมากขึ้น ให้เราเลือกได้เลยว่าจะเป็นใช้แจ็คแบบไหน และ Stand Note แน่นอนเขามีช่องมาตรงนี้ ฟังก์ชันคร่าวๆของตัวนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถัดมาเราจะมาดูช่องต่อกันว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยเขาให้มาเพียบเลยอะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย มีอะแดปเตอร์แล้วก็ USB เขาให้มาทั้ง2 type เลย Type A และ Type B และสิ่งที่เพิ่มเติมมาเนี่ยเขาให้ช่องต่อสำหรับไมโครโฟน แล้วก็ปรับระดับตรงนี้ได้ด้วยมีช่อง Input แล้วก็มี ต่อแอมได้เป็น L กับ R แล้วเวลาเราไปเล่นข้างนอกเราสามารถต่อกับตู้แอมได้เลย แล้วก็ตัวนี้สามารถต่อ paddle ได้ทั้งแบบทางเดียวและ 3 ทางด้วยกันค่ะ และเพิ่มเติมในส่วนของ paddle ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากเพราะเขาให้แบบนี้มาเลย paddle แบบนี้ feeling อ่ะมันจะค่อนข้างหนักเวลาเหยียบเนี่ยเหมือนเราเล่นเวลาเล่นกับ upright ใช่ไหมที่สำคัญเนี่ยเขามีแผ่นยางตรงนี้ให้ เวลาเหยียบเนี่ยปกติถ้าเป็นตลับสี่เหลี่ยมนะมันจะเลื่อนไปเลื่อนมา แต่เนี้ยวางปุ๊บอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลยไม่ขยับถัดไปเดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงของตัวนี้ดูกันค่ะ หลังจากที่ทดลองเล่นเนี่ยรู้สึกว่าคีย์น้ำหนักคีย์เขาทำมาดีมากอย่างที่บอกคีย์เขาหนักไม่ต่างกับซีรีส์ RD พวก 08 หรือจะเป็นคีย์พวก 88 นั่นเอง สิ่งที่ประทับใจมากก็คือ Equalizer ที่เขาสามารถปรับจูนเสียงได้ตรงนี้เลยเหมือนปรับสดได้เลย ส่วนเสียงเนี่ยเวลาเล่นสมมติถ้ามี headphone เนี่ยแนะนำว่าให้เสียบหูฟังเราเล่นมันจะได้เสียงได้ยินเสียงอะไรที่แบบว่าได้ทุกมิติจริงๆดีกว่าออกทางลำโพงนะเจ้าตัวนี้เหมาะกับใครจริงๆส่วนตัวแล้วเนี่ยดูจากฟังก์ชันหลายๆอย่างเหมาะกับคนที่ไปเล่นตามร้านเพราะว่าเล่นเองอะร้องเองได้เลยเนี่ยคือเขามีช่องต่อไมค์มาให้อะหากใครสนใจที่จะเข้ามาดูหรือมาทดลองเล่นเป็นการตัดสินใจในการซื้อก็สามารถเข้ามาได้ที่นี่นะคะสาขาราชพฤกษ์โทรบอกทีมงานได้เลยหรือจะไลน์มาก็ได้ค่ะแล้วก็ขอฝากอีกร้านหนึ่งอีกสาขาหนึ่งนะอยู่ที่โครงการ Happy Hub ถนนสุคนธสวัสดิ์แถวเลียบด่วนรามอินทราค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้า FP60X EP หน้าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะ